ภาพสุดฟิน หยางมี่ กับซีรีส์เรื่องใหม่ประกบคู่พระเอกรุ่นน้องอายุห่าง เก้า ปี เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายคนต่างรอคอย สำหรับซีรีส์เรื่องกฎล็อกลิขิตรัก นำแสดงโดยนางเอกซุปตาร์อย่างหยางมี่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างสวีข่าย โดยมีข่าวลือออกมาว่ากำหนดเวลาออกอากาศในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง แค่เห็นภาพบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนซีรีส์จีนทั่วทั้งเอเชีย ฟินจิกหมอนกันไปตามๆกันแล้ว เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นดีมาก สำหรับหยางมี่เป็นนักแสดงตัวท็อปของจีน ติดอันดับ หนึ่งร้อย คนดังที่ทรงอิทธิพลของจีน จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บ โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่อันดับที่ เก้าสิบสอง และพุ่งร่วนเป็นอันดับหนึ่งในสิบปีที่ผ่านมา ปัจจุบัน สามสิบหก ปี แต่เรื่องความสวยนั้นไม่เปลี่ยน ออร่านางเอกซุปตาร์จับสุดๆ สำหรับสวีข่าย เขาได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดการคัดเลือกนายแบบในเมืองกวางโจว ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สวีข่ายได้เซ็นสัญญากับหวนหยูฟิล์ม ผลงานการแสดงชิ้นแรกของเขาคือ รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าหยางเจิ้นในซีรีส์เรื่อง เจ่าเก๋อ เป็นอีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งอนาคตไกลด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น